โอ้ย ดัวได้ดัวว่า ให้เบิ่งปูมือนี่ตรงตันตันดัวดัวบ่ซ้ำทางถึงซ้ำหัวบักใหญ่เฮ้อบ้านน้ำท่วมเป็นแบบนี้แล้วบ่อันบ้านสวนสวรรค์นะจิ้มลงบ่อนใดก็เป็นบ่อนนั่นเลยผักนี่โอ้ยมะเขือกะเอื้อนมักเล่นเบ้ยบ่เป็นแป้วเป็นแมงอีหยังเลยเว้ยเฮ้ยยอดดัวรวยจ้วยเลยบรรดาดิวผักกาดนาสำดิวมือนี่สำดิวปูทางเดินสวนอืมเบียร์หมักเพชรกาดละก็นี่ถามซื้ออยู่ตลาดบ่ได้มีได้นี่สวนหน้าบ้าน บ้านสวนสวรรค์เมืองปากซัน แขวงบริคำไซเด้อถามซื้ออันเบี้ยหมักเพชรเราก่อนแม่นสายพันธุ์หยังน้อสายพันธุ์งามสิขอปั่นเอาขอปั่นไปปลูกไว้หลายแท้เบี้ยใหญ่แล้วนี่นะเด้จักหน่อยก็ได้กินไวเอาเบี้ยใหญ่ไปปลูกก็ได้กินดิวบักเยอะๆอันนี้หักตบไปอ่อนๆเนาะหักตบไปลวก
นี่ก็เลยอันนี้นะ
โอ้ยผักกาดส้มเอ้ยดัวได้ดัวว่ามาอีกแล้วมาถ่ายเพิ่นอีกแล้วสะอ่อนคลิปสองภาคสองภาคสอง
นี่นะ
เอา
ได้เลี้ยงแล้วก็เห็นแต่เอาอัน
อุดมสมบูรณ์ปานนี้อะไรว่าบัวละพาบ่ขึ้นอันนี้
เห็นแต่เอาอัน
ผักบงอันนี้เจ้าแม่นผักบงอันนั้นมานี่ผักบงแก้วอันนี้
เออดีวันเลยเนาะ
อืม เอาจากบทเพลงนึงแม่เว้ยเอาอัดคลิปอยู่ก่อนนี่
โอ้ร้องเพลงบ่เป็น
ร้องเพลงตามร่องแม่น้ำซันไว้
ร้องเพลงบ่เป็นแหละ
เอาจากท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
เพลงละบ่สุดเทืออยู่บ่แก้วกะบ่ได้ร้องบ่ได้
มาจากหนึ่งบทก่อน อืมทางลุกหญ้าทางร้องไปละบ่
อย่ามาคุมเมื่อร้องเพลงอยู่นี่ได้ร้อง <laughs> ตัวละมาถ่ายเอาลงเฟซแล้วแล้วหมู่ร้องเพลงอีแล้วหมู่ที่ได้
คอนเทนต์เด้เริ่มมักทั่วฮอด
หมู่ก็อ้าย
มักทั่วหรือว่าบ่เป็นมากเป็นเลอซั่นบ่เสื้อปุ๋ย
ทั่วกำลังสิเป็นมา
บ่เสื้อฝุ่นเสื้อปุ๋ยอะไรวะแผ่นดินเดียวกันอะไรวะของเพิ่นงามของตัวขี้ร้ายอยู่กว่าแอด <laughs> เบิ่งดูเจ้านั้นกับเจ้านี้
พูดไปเอาภาพเด็กน้อยปลูกผัก
มาอีกแล้วหากระท่ายนี่มาท่ายอีกแล้ว
อืม
บงทึง
อืม
อืมไปฮอนยามลงสวนบงเมื่อวานเรายังเหยียบอยู่นานนี่
เออ
บัดนี้มื้อนี้บงเลย
ถึงแล้ว
บูเทปขนาดเงานี่โอ้เทปขนาดสายพันธุ์อันนั้นได้นี่บิ๊กบึ้ม
พร้อม
เห็นว่าเอ็ดซอยแล้วก็จะเอ็ดได้ของเงินเมียไปเสียค่าห้องนะ
บ่เสียจะเทื่อค่าห้อง
<laughs> เออสองเท่านี่เนาะ
ได้ร้องแล้วมันจะวักเนาะยามแรงค่ำลง
เออ
โน้ตเขาเปลี่ยนใหม่เลยเด้เออ
แม่นอะเลอะอันนั้นก็อยากจิ้มน้ำเพิ่น
แม่เอาหักใหญ่แม่ต่างหาก
ว่าดินแดนอุดมสมบูรณ์เนาะแม่เนาะเน็บใส่กระเลยก็ขึ้นหมดแต่มันอึ๊บอุ้ยไหลลงฮอดพุ้นซะแล้วเนาะใส่อันว่าอันยาเจ้า
ห้าผักสลัดมั้
ว่า <laughs> แม่นวะป้าดตัวอันนี้มีแต่ผักกาดซอมแม่สวนเจ้านี่หูนาแบ้ก็ได้แอะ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 มึงอย่าลงสวนเด้อมึงเด้อมีป้ามีแต่ผักกาดซอมเรานำกูบ่แม่นเจ้ามึงนะแล้วจังเฮือเจ้ามึงมาฮะมาเอา พู้นน่ะเจ้านี่นะป้ากาดซ้อมเบิด เลี้ยงระดับลงมาขายตัวนี้แล้วแล้วก็มาขายตัวนี้โต้ พู้น อยากรู้ว่าดัวส่ำใดบัดติมึงสิแทกให้เบิ่งปูมือ พู้นน่ะ โอ้ติโต ตันๆ ดัวๆ ซ้อนเว้ย หัวจะขวกขวกเลยนี่ อุ๊บอุ๊บอุ้ย อ๋อติดตัว น้ำมะนาว เด็ดแล้วก็ขึ้นอีก เราเน้นผักกาดโซม ด้านนี้ ว้าว เจ้านี้แม่นหลากหลายขนาดเลยเจ้านี้ หน้าหอมปอมเรา
โอนเข้าได้ก็ได้เงิน เอานี่ที่กินอะไรเนาะตีบดิบก็ไปกินหมดแล้วปลาดิบไปกินหมดแล้ว
เอาโทรศัพท์กันยัง ซื้อเลยตามบัญชีเขาเลย
ซื้อเครื่องหั่น
ซื้อเฮือนก็ได้อ่ะ
อันน่ะมันมันมันตะเอ็ดเอาซื้อบ่นะ
ข้าวหมูมีซีนมีปลามันก็บ่กิน
อืม
อยากกินเถอะยับไปกับเครื่อง
อืม
มาไฮโซนะ
มาให้สู้
กบก็บ่กิน
นอนเนี่ย มาเฝ้าเจ้าเพิ่นบ่งผัก
กบบ่กิน
นั่งผัก
เนาะ ซ้ำอัน อิหยังก็เงาอะไรบอน ซ้ำบอนนี่แหละผักกาดคิวยื้อสายพันธุ์ยื้อ จักเบี้ยเลยไปเอ็ดคือบอนนี่ไว้ทางหน้า เฮาก็ไปปลูกโซบ่ขอไปปลูกโซได้จักหน่อย
หน้าบ้านพุ่นนะ
เออ คือว่ายื้อเฮงยื้อหายเฮาสิเอาไปปลูกพอดินเฮาผัด สิบ่ขึ้นแบบนี้ก่อนนี่เนาะ ได้ท่าเทียบใส่คนได้เห็นบ่ ซ้ำบอนนี่ได้พวกเจ้าเอ้ย พุ่น เด้ซ้ำใบบอนนี่ได้
ใหญ่ มันงามหรือบ่
ใบหนึ่งไปกับ ก็เรียบร้อยแล้วคันว่ามีกับลาบกับหยังหักเอาใบหนึ่ง
อีกครั้ง อีกสามต้มสามกลางนี่ก็พอแล้วก็เนาะ
อืม
น้อยจะเก็บไปกับ
คิ้วๆอยู่วะ
เออ
ขึ้นหดดัง
คิ้วใหญ่เนาะ
น้อยจะเก็บไปอัน กับปิ้งปลาอันนั้น
ปานปานวาซาบิพู้นล่ะเนาะ
จุอันนั้นปลูกผัก สาวสวน
ตอนนี้ยังบ่ทันได้ดัวบ่ทันเป็นตาสะอ่อนเทื่อ
เออสบายจะน้อยแน่
ยังกำลังบุ่งเด้
กำลังปลูกอีกจากสิบปลายมือมาเบิ่งแม่
อืม
ตลอดเลย
อืม เลิกการมามาบุงผัก
อืม เลี้ยงดูทับ ปลูกผัก
อืม
กุมตนเอง
อันนี้อันนี้ยังกลัวเงินเดือนอีกได้นี่นะเนาะ
อืม กลัวแท้
อืม
รับประกันเลยว่ากลัวแท้
ทุกๆปีเลยแม่นบ่เริ่มเดือนเลย
อืม เฮ็ดตลอดเลยนะ
เอายามฝนนะ
น้ำฝนก็เฮ็ด
อืม
บ่ได้อัน
แต่ว่าบ่บ่ดีปานเลยเนาะยามฝนมันเปื่อย
อืม น้ำฝนนะรักษายากหน่อยนึง
เฮ็ดแล้วได้มุง
คือยาม บ่ได้มุง แต่ว่ามันรักษายาก คักแท้ยามนี้แหละ ยามมันแท้นะ
อืม
ยามปลูกผักปลูกหญ้า
แต่ว่ากระทึกเนาะปลูกง่ายก็ผัดผักกระทึกลงอีก ยามผักแพงพวกเจ้าก็ยังเฮ็ดนั่นคือสิแม่นบู้เนาะ หอมป้อมอันยามผักแพงหอมป้อมหันโลละ แสนแสนห้านะ
หมื่นหนึ่งล้านห้าหมื่นหนึ่ง
อืม
คือบ่ได้เฮา
ก็เฮ็ดยากแท้เด้เนาะผักหอมป้อม
อืม
น้ำท่วมอีกซ้ำแหม
คือของเพื่อนตัวเอง
บ่ได้หันเลยกะความที่ความห่างชำนาญแล้วเนาะ
อืม แบบเวียดนะนะแบบเวียดก็เฮือนนะนะ
อืม ความที่ความห่างชำนาญแล้วนี่ สองเท่านี่ บรรดาลูกๆเด้ซะ
ลูกจะไปการหมดละ นี่ปะหมดละ
อืม
นี่คืออยู่ละ สองเท้างมประทู
อืม งมอันนี้เหรอบ่ อันนี้แหละแกโรคซึมเศร้านะเฮ้อยังบ่ฮู้อีก อยู่ละลาเบิ่งแม่ซึมเศร้าเด้อ ลูกหลานนี่ปะ เอ็ดนำอันนี้ละเพลินไปก่อนนี่นะ
ความสุขอยู่น้ำสวนนี่แหละ
อืม ม่วนไปก็เอ็ดนำอันนี้ บึดเดียวเนาะเครื่องนานแล้วเนาะ
ได้ลงสวนทดสอบ
ช่วยกัน
คักเด้
เดี๋ยว
คันผู้เลยย้านเล็บดำแม่นแล้ว
บ่ได้กินแล้ว
อยู่ในวงการนี่บ่ได้ <laughs> ใส่โซบมือเด้ เอ็ดคือเกาหลีเนาะ
แล้วมือเฮ็ดบ่คักนะ
ขัดบ่
มันบ่แม่นอันมันบ่มันบ่หลาย มันพอเพียงแต่น้อยเดียวนะเอ็ดอันนี้ง่าย
อืม ผัดบ่ฮู้ซ้ำว่าแน่นซ้ำเลยแล้วเสื้อโซบมือ
อันนี้แหละครับประกันดีเดียวกัน
เอาจากต้นสองต้นเลยไปเน็บ
เออถูกแล้วแม่ จะนั่น
สิเมื่อจึงไปขุดเอาจากลำสองลำเลย
ไปเอา
เอาไปทดสอบเบิ่งซื่อๆ ดินเฮามันปลูกบ่ได้ ทดสอบเบิ่งคันมันเยอะจังจังว่ากัน จังเอาแก่นมันไป บ่งแล้วแล้ว เกี่ยมถุงยางมาสู้เอาเบี้ยสายพันธุ์ใหญ่นี่ ขอนเพิ่นจากสองสามปอนไปปลูกก่อน เบิ่ง เบิ่งสิจกกะฮู้นะ ซับจนจกเฮี้ยนนี่แหละ นี่ เบิ่งมักจกนี่ จนจนเป็นแบบนี้ป้อมๆ <laughs> นี่ซับมือนี่มักจกหน่อยป้อม มักจกก็ยังเป็นตาแพงได้ <laughs> นี่อืม ยุงแล้ว นี่ เอาไปปลูก ฮอดเฮือนสิบ่เหยาก่อนบ่เนาะ อืม มืองมเลย ถ่ายคลิปพร้อม เอาเบี้ยผักพร้อม นี่ โอ้โห ตัวนี้สูงสิบ่ขึ้น ยาอืม ดี นี่ เบี้ยเอาเยอะเลย สายพันธุ์ดัวอืม พู้นน่ะ นี่เอาไม้เหรียญลำซะพร้อม เจ้านี่แฮ่งแฮ่งโหด นานหอมป้อมเศร้า เหยียบไม้เหรียญลำเศร้านี่ อืม โอ้คักคักคัก ผ้าห่มซะไว้ พู้นน่ะ โอ้ เจ้านี่ ซุป เครือมักมักมักอิหยังวะ แม่นหมากอิหยังอันนี้ จักแม่นหยัง ไปเที่ยวเกษตรก็หลายอยู่หั้นบ่รู้ชื่อหมากอันนี้ หมากเหลี่ยมๆอันนี้ <laughs> บ่รู้หมากเหลี่ยมๆอันนี้แม่นหมากพิเหลอ ใต้หมากกฐินหลายแท้อะนะ หมากกฐินแก่หรือว่าบ่กินบ่ อืม อืม ผักกาดนาต้องมี หัวก็มีหัวมักถั่ว กำลังพรวนดินอันนี้
ได้ นี่ปะ
ผักอีตู่ เด้
นั่นแม่
แม่นบ่
คือบัวลพาเว้ย
ตู้ ได้กินมัน
แม่เอาอะไรวะ
ยังมีสัญญาณตอบรับ
เก็บสะมาด้วย
แม่นเลยคือว่าเอามาคล้องไว้สายไฟอันนี้
ตักน้ำเรา
ผู้สาวมาเด็ดอัน ผักอีตู่ สงสัยมันผู้หนึ่งเฮ็ดสวนนะผู้มาเด็ดบ่ได้เฮ็ดนี่จึงว่าบ่ฮู้นี่นะ <laughs> ว่าเพิ่นเพิ่นห้อยไว้เฮ็ดอะไรอะนะ นี่ ปาดโตคาซอกออกคาวา อันนี้แหละคาซอกออกคาวา ยาว สายพันธุ์ยาว อันนี้แม่นอะไรอันนี้ หมักย่อย
คิดว่ามักปังสนุก
โอ้เว้ยบ่มีอันหนึ่งเลยเลาะเลาะบ้านสวนสะหวันนี่ บ่มีเครืออันนั้นน่ะ อีหยังก็ คิดบ่ออกมันคล้ายๆกับเครืออันนี้นี่นะ พริกไทยเอ้ย เออ ตายคิดเพื่อสิออกตายตายตาย เฮ็ดละแม่ เฮ็ดละแม่ ตายมากอันนี้ก็เป็นกลิ่นวะนี่ มากอันดำๆนี่นะ มากผักปังเป็นกลิ่นวะ วะมาแก้มันบ่ฮู้เนาะหรือว่าเป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บใต้ผักปังมันขึ้นเครือแบบนี้พุ่นน่ะ ใต้ มาเอาไปห้องหมอคันมันแอะๆอยู่นี่ เด้หมักตอบแตบก็มี หมักตอบแตบบ่สุกจักอัน คันสุกมึงเซ็ตกูโลด <laughs> มันงามมากผักมากผักปังเพิ่นเอิ้น มีหลาย แม่นหยังอันนี้นะแม่นมากหยัง บ่เคยเห็นจักเทื่อ ฮะมาบอกด่วนมันมากหยังนี่ มักพุกรุ่นใดเป็นแบบนี้ อืม ต้นคล้ายๆคืออัน เบี้ยมะนาว